เพื่อนแท้มีหนึ่งคนมีค่ามากกว่ามีเพื่อนสิบคนค่ะ เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนแท้มิตรแท้ถ้าคุณมีเก็บรักษาเขาให้ดีๆนะคะ มิตรแท้จะอยู่เคียงข้างเราเสมอทุกโอกาสเมื่อต้องการ ไม่แทงข้างหลัง ต่อหน้าและลับหลังซื่อสัตย์ เพื่อนกินที่ไหนก็หาได้ค่ะ เดินไปหน้าปากซอยก็เจอ ถ้าคุณพลาดตีสนิท อาจจะมีเรื่องให้ปวดหัว ให้ใจใครควรเลือกให้ถูกคนนะคะ เพราะว่าคุณจะเสียใจและเสียเวลา เพื่อนแท้เขาจะกล้าบอกตักเตือนคุณค่ะ โดยพูดอย่างตรงไปตรงมา โดยที่ไม่กลัวคุณจะโกรธ เพราะเขากล้าที่จะบอกคุณ เพราะเขาหวังดีจริงใจกับคุณจริงๆ เพื่อนดีหนึ่งคนมีค่ามากกว่ามีเพื่อนเป็นสิบคนค่ะ ครูทาร่า